ครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เราก็กลับเข้ามาสู่ช่วงของ Healthy Lifestyle กันต่อนะครับเพราะว่าช่วงที่แล้วเราก็คุยกันไปแล้วนะเรื่องของคาเฟอีนใช่ไหมครับที่มีปัญหาเยอะมากเลยนะแล้วก็มันก็อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรกาแฟเครื่องดื่มแล้วก็น้ำอัดลมบางทีเราก็มองข้ามไปเราก็ไม่รู้ว่าโอ้โหมันสารพันในเต็มเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับการที่เราจะ boost up ฮอร์โมนนะครับเมื่อกี้เราลดภาวะการอักเสบแล้ว boost up ฮอร์โมนให้เราดีขึ้นให้เราดูอ่อนวัยขึ้นให้เซลล์เราไม่อักเสบนะครับมันมีเรื่องราวกลไกของการเขาเรียกว่าปรับนะครับห้องนอนของเราให้ดีขึ้นเพื่อจะสอดคล้องกับตัวเราให้เราดีนะครับพี่หมอมาศครับการปรับอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าห้องนอนของเราเนี่ยเราควรจะทำแบบไหนดีครับที่จะทำให้ฮอร์โมนเราดีขึ้นให้
อือฮึ อืม
growth hormone ทำงานมากขึ้นทำให้เราแก่ช้าลง
หลายคนก็ พี่เคยนำเสนอไปบ้างแล้วล่ะว่าเวลานอนที่ดีที่สุดเนี่ยคือตอนกี่
อืม
ค่ะ
โมงรู้ไหม
4 ทุ่มอันนี้ต้องจำ
สี่ทุ่ม
อ๋อรู้
ได้
สี่ทุ่มห้าทุ่มไม่เกินนั้นเพราะว่าช่วงที่เราหลับสนิทคือเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง
กันดี อืม
ค่ะ
growth hormone ก็จะหลั่งออกมานั่นคือฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์นะครับ
อืม
อือฮึ
แล้วช่วงของ3-4ทุ่มเนี่ยจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่สำคัญคือเมลาโทนินนะครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ทีนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวของเวลาแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่สำคัญกับการนอนสิ่งแวดล้อมหรือบรรยากาศของการนอน
ค่ะ
อืม
ก็จะช่วยส่งผลในการ boost ฮอร์โมนเมลาโทนินด้วยนะครับซึ่งเป็นยังไงเรามีภาพ
อือฮึ
VTR ของจริงไป ติดตามในห้องนอนนะครับไปชมกันเลยครับ
ใช่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับได้เวลาเข้านอนแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้านอนนี่นะครับอย่าลืมสำรวจให้ดีๆนะครับว่าบรรยากาศหรือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราเหมาะสมกับการนอนหรือเปล่านะครับแล้วเรื่องราวของการนอนเนี่ยเป็นเรื่องราวที่สำคัญนะครับเพราะว่าการนอนที่ดีเนี่ยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการที่เราจะบูสต์ฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์ในตัวเราได้ อันดับหนึ่งเลยนะครับนอกจากเราต้องจัดบรรยากาศที่ดีสำหรับการนอนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนนะครับบรรยากาศทั้งหลายนะครับเรื่องของเสียงนะครับเรื่องของแสงเรื่องของไฟนะครับ จากที่เราเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับเรื่องราวของการเลือกวัสดุไม่ว่าจะเป็นผ้าที่ใช้ในการนอนนะครับผ้าม่านหรือว่าผนังหรือวัสดุอะไรทั้งหลายนี่นะครับก็ควรจะเป็นวัสดุที่ไม่มีสารระเหยนะครับที่มีสารที่ไปกดฮอร์โมนหรือ สะสมทำให้เกิดมลพิษมลภาวะในร่างกายของเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกสารที่เป็น วัสดุที่เป็นธรรมชาติได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีไม่ว่าจะเป็นผ้านะครับหรือเป็นหนังหรือเป็นกระจกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องในการที่เราจะนอนนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับนะอย่าลืมนะครับผ้าม่านนะครับไม่ควรจะมีแสงสว่างนะครับปิดแสงสว่างให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่ควรเปิดไฟนอนครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นดับตะเกียงอะไรซะให้เสร็จสรรพนะครับทีวีก็ปิดซะนะครับไม่ต้องดูนะครับนะไม่ควรที่จะเปิดไฟนอนนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับ สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนี่นะครับก็คือว่านะครับหลายคนเนี่ยนะครับชอบที่จะเอาอุปกรณ์ชาร์จ โทรศัพท์เอาไว้ ที่บริเวณศีรษะของเรานะครับอุปกรณ์เหล่านี้ก็ย้ายไปซะเลยนะครับนะอุปกรณ์ อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหลายย้ายเอาไปเก็บซะที่อื่นนะครับเพื่อที่จะให้การนอนของเราเนี่ยมีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้นะครับมันจะทำให้รบกวนคลื่นสมองนะครับทำให้คลื่นสมองการหลั่งฮอร์โมนของเราเนี่ยนะครับหรือเวลาที่เราหลับเนี่ยคลื่นสมองก็จะถูกรบกวนทำให้การหลับเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไม่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นรอบรัศมีศีรษะของเราในรัศมี1เมตรก็ไม่ควรที่จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็แสงสว่างเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับว่าการนอนและมีแสงนี่นะครับจะทำให้ถึงแม้เราจะหลับตาก็จริงนะครับมันก็จะทำให้ความแตกต่างระหว่างแสงกลางวันกับแสงกลางคืนเนี่ยมันมีน้อยลงก็จะรบกวนสมดุลต่อการหลั่งฮอร์โมนที่สำคัญที่เรียกว่าเมลาโทนินนะครับเพราะฉะนั้น ปิดผ้าม่านให้มืดสนิทปิดทีวีแล้วก็ปิดไฟทั้งหมดนะครับแม้แต่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีไฟสว่างแวบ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 นี่นะครับถ้าคุณจะชาร์จในห้องนอนนอกจากจะต้องวางห่างไกลจากตัวเราในรัศมี1เมตรแล้วนี่นะครับถ้ามันมีไฟวาบๆขึ้นมาอาจจะเอาผ้าคลุมปิดไว้นะครับเพื่อไม่ให้แสงนี่นะครับมันเล็ดลอดเข้ามาแล้วก็ผ่านเข้ามาในลูกตาของเราได้นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับหลายคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนอาจจะใช้เมลาโทนินได้ครับนะครับเมลาโทนินที่ดีสำหรับการ boost ฮอร์โมนที่ดีของร่างกายเราเนี่ยคือขนาดประมาณ 0.5 ถึง 1 มิลลิกรัมนะครับแล้วขนาดที่เรียกได้ว่าดีที่สุดนี่นะครับก็คือวิธีการอมใต้ลิ้นนะครับซึ่งถ้าคุณใช้วิธีอมใต้ลิ้นเนี่ยครับมันจะออกฤทธิ์ได้เร็วประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเกิดคุณใช้วิธีที่เรียกว่า กินเข้าไปนะครับกว่าจะออกฤทธิ์เนี่ยนะครับประมาณ 1-2 ชั่วโมงดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าเลือกได้แบบอมใต้ลิ้นจะดีที่สุดนะครับซึ่งเพียงแค่นี้นะครับก็จะทำให้การนอนของคุณมีคุณภาพในการนอนที่ดีนะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมสำรวจการนอนในวันนี้นะครับให้ดีเพราะว่าปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ก็จะทำให้การนอนของคุณมีคุณภาพมากขึ้นนะครับวันนี้ต้องขอตัวนอนก่อนนะครับอย่าลืมดับไฟและปิดทีวีนอนให้ดีนะครับ คุณภาพในการนอนเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยคุณภาพในการนอนแย่ลง
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเพราะว่าอายุมากขึ้นเนี่ยหลายคนจะบอกว่าไม่ได้ต้องการนอนเยอะเท่าไหร่แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนทุกเพศทุกวัยเนี่ยต้องการการนอนที่เท่ากัน
อืม
เพียงแต่ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นความสามารถในการนอนให้ยาวนานเนี่ยมันสั้นลงเพราะว่าฮอร์โมนของเรามันไม่เหมือนเดิมเขาเชื่อว่าการนอนนี่นะครับมันเป็นการขบวนการการออกกำลังของสมองแบบหนึ่งนะ
อืม อืม
อืม
หลายคนจะบอกว่าเวลาการนอนคือการหลับพักผ่อนใช่ร่างกายส่วนอื่นหลับพักผ่อนหมดเลยนะครับแต่ว่าส่วนของสมองกำลังทำงาน
อืม อืม
เป็นการลำเลียง ความเรียนรู้ความทรงจำอะไรต่างๆผ่าน process ของกระบวนการฝันนั่นแหละนะ
ครับ
ต้องฝันทุกคืนเลยค่ะพี่
ครับนะ นั่นคือปกติคือจริงๆแล้ว
ปกติใช่ไหม
คือคนทุกคนเนี่ยเขาฝันหมดแล้ว
ค่ะ
อ่า
เพียงแต่ว่าบางคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองฝันเพราะว่าจำความฝันไม่ได้นะแต่ว่าการนอนในบางช่วงเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เรา
ค่ะ
จำความฝันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนที่สมบูรณ์เนี่ยจะต้องมีช่วง
เออ
curve ของ phase เขาจะมี phase ของมันให้ครบทุก
ค่ะ
phase
อืม
ถ้า phase ของมันเกิดไม่ครบไม่สมบูรณ์มันก็เหมือนกับ คอมพิวเตอร์อะที่เรา
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำการเช็คฮาร์ดดิสก์นะครับแล้วมันทำให้สมบูรณ์มันก็จะทำให้สมองการทำงานของสมองในระยะยาวเนี่ยเกิดขึ้นได้ไม่สมบูรณ์นั่นเอง
อืม ค่ะ อืมค่ะ อืม
อืม
นะ
แล้วถ้าในกรณีของเวลาที่เรา นอนแบบว่าเรานอนเร็วคือ4 ทุ่มแล้วถ้าเช้าเนี่ยเราตื่นมาประมาณสัก6
อืม
โมงหรือ7 โมงนี่ผิดปกติไหมครับ
นี่คือสิ่งภาวะที่ดีที่สุดเลย
นั่น
นะคะของการนอนแล้ว
อืม
อืม
ก็อีกเรื่องหนึ่งนี่นะครับบางคนที่ต้องนอนกลางวัน
ครับ
นะบางทีทำงานกลางคืนนอนกลางวันก็ต้องปรับดีๆนะครับผ้าม่านเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวทับแสงทับอะไรแล้วก็จัดบรรยากาศให้เหมาะสมกับการนอนด้วย
อืม อืม
อื
เช่นเดียวกันนะครับ
ม
นะก็อยากจะฝากไว้นะครับใครที่อยากเรียนรู้เรื่องราวดีๆจริงๆแล้วเรามีงานสัมมนาอย่างที่ได้ประกาศไว้เป็นช่วงๆนะครับเป็นงานสัมมนาภาคประชาชนซึ่งในเดือนนี้ก็จะจัดในวันที่
ครับ
25-26 กุมภาพันธ์นะครับโดยที่ว่าจะเป็นเรื่องโมดูลที่3นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆไม่ว่าจะเป็นไขมันเบาหวานความอ้วนหรือว่าการล้างสารพิษอะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อได้ตามหมายเลขที่ให้ไว้ข้างล่างใช่นะครับ
อืม อืม ครับ ขึ้นนี้เลย ครับผมครับงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราไปเบรกก่อนช่วงหน้าเรามาอยู่ในช่วงของ Smart Makeover ดีไซน์คุณดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นและแขกรับเชิญพิเศษครับเพราะช่วงหน้าเราได้อาจารย์เลิกวรจิตนะครับท่านเป็นอาจารย์ที่ดูในเรื่องราวของศาสตร์โงเ่เฮงรวมถึงฮวงจุ้ยบ้านพลาดไม่ได้ครับเพราะช่วงหน้าเรากลับมาพบกันและพบกับอาจารย์เลิกครับ
อืม